สวัสดีค่ะ มาทำกระทงจากใบมะม่วงกันนะคะ นี่ใบมะม่วง เริ่มกันเลย เริ่มจากการพับกลีบปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้ หนึ่งกลีบแล้วก็เอามาติดเลย จะทำทั้งหมด3ชั้นนะคะ ในชั้นที่1ทำง่ายๆแบบนี้เลย ก็พับ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ติดไปจนรอบเลยค่ะ นี่ได้แล้วชั้นที่1ต่อไปเราจะมาทำชั้นที่2เลยนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ เพียงแต่สับวางแบบนี้ แล้วก็ ลดลงมานิดนึงนะคะ นี่สับวางแบบนี้ นี่เราก็ได้ชั้นที่2แล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำชั้นที่3กันค่ะ ให้มันตรงกับชั้นแรกแบบนี้นะคะ ก็ แม็กไปเลย ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราทำชั้นที่3เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตัด ขอบด้านล่างค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระทงจากใบมะม่วงนะคะ แม่ ผมเถ
ไปเอาใจ
เสร็จแล้วนะคะ นี่
เขาขายได้เนี่ยที่ขายได้ตัวละ99 โล